การสะสม ผู้ล้มเหลวสะสมสิ่งของที่เสื่อมค่าทุกวัน เช่น ชู้รัก มิตรเทียม และสิ่งของที่เสื่อมสลาย ซึ่งมีค่าเสื่อมทุกวัน แม้จะเฝ้าดูแลอย่างดีก็ตาม ผู้ประสบความสำเร็จ สะสมของที่มีมูลค่าเพิ่มโดยตัวมันเอง เช่น มิตรภาพที่ดี การลงทุนที่เหมาะสม ที่ดินและของหายาก จึงได้ชื่นชมกับคุณที่เพิ่มค่าทุกวัน แม้ไม่ได้ทำอะไรเลย ผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น สะสมสิ่งที่เสริมค่าศรัทธาและวิวัฒนาการ เช่น สัจจะ ความดีงาม เครื่องมือพัฒนาการ และกิจกรรมศักดิ์สิทธิ์ ของสะสมเหล่านี้ แม้ดูลึกลับ แต่ล้ำค่าเสมอ